แฟน Fast and Furious เจ็ด เฮ้เฮ้หลังจากศาลยกเลิกคำสั่งระงับฉายแล้วแม้เสี่ยเจียงแห่งสหมงคลฟิล์มยื่นคัดค้านแต่ไม่เป็นผลชี้กระทบสิทธิผู้อื่นกำหนดฉายตามเดิมหนึ่งเมษายนนี้ส่วนกรณีตัดฉากจาพนมพ้นหนัง Furious เจ็ด เป็นไปไม่ได้
ฮือฮากองทัพเอเลี่ยนบุกงานศพน้าแขกพ่อค้าผัดไทยคนดังพัทยาใต้หลังมิตรสหายใส่หน้ากากพีเดเตอร์จากภาพยนตร์ชื่อดังของฮอลลีวูดรวมสร้างสีสันในงานไว้อาลัยด้วยบรรยากาศไม่เหมือนใคร
แล้งหนักพลิกวิกฤตเป็นโอกาสไข่มดแดงหายากทำราคาพุ่งกิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทชาวบ้านจังหวัดนครพนมแห่หาสร้างรายได้ฝันกำไรเละบางรายมีรายได้ สองถึงสามพัน บาทต่อวันส่วนที่แม่ฮ่องสอนชาวบ้านแห่จับจักจั่นสร้างรายได้วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท
แทบอ้วกสาวจีนยอมกลืนอาหารเช้าด้วยความกล้ำกลืนหลังแม่ทำเมนูหนูตุ๋นบอกมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ให้สารอาหารครบถ้วนมากกว่าไก่สามตัวโดยเชื่อว่าการบริโภคหนูช่วยรักษาผมร่วงได้
แฉภาพเจ้าหน้าที่สุวรรณภูมิ แอบเนียนฉกเงินผู้โดยสารขณะตรวจสัมภาระ อ้างกำลังนำเงินที่ผู้โดยสารทำตกคืนใส่กระเป๋าด้านตำรวจบอกว่าเกิดขึ้นบ่อยแต่ไม่มีใครเอาผิดเพราะไม่คุ้มหากต้องยกเลิกเที่ยวบินเพื่อมาชี้ตัว
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไม่ตกขบวนวันนี้เจอกับน้องแอนแล้วก็น้าติงมาแวว
สวัสดีครับ ไม่ตกขบวนครับ มาแวว
มาซะแบบโอ้โหบีบหัวใจจังเลย
<laughs> ทำไมอ่ะ
น้าติง วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
อ๋อใช่
วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
วันนี้วันสุดท้ายวันสุดท้ายก็เลยเอาเข็มขัดแชมป์โลกมา
อืม ค่ะมาโชว์ซะด้วย
นี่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  แชมป์โลกแล้วก็เอาตุ๊กตาเอกลักษณ์ของน้าติงมา
อืม
ไม่ใช่น้าติงเอามานะแฟน
น้องเคน
น้องเคน
ค่ะ น้องเคนแล้วก็พี่วิทย์นะคะ
น้องเคนก็จะมาดู
วันนี้แฟนรายการตัวยงของเราเลยนะ มาเยี่ยมสตูเราเนี่ย ในรายการไม่ตกขบวนสามครั้งแล้วนะ
ใช่
แล้วก็ล่าสุดมาพลาดไปนะ ติงไปญี่ปุ่นพอดีวันนี้ก็เลยไม่ได้ยังไงก็ต้องมาก็เลยมานั่งชมรายการข้างๆเราด้วย
วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่น้าติงจะมาประจำการอยู่ที่นี่อ๋ออย่ามาหัวเราะเลยทีแรกบอกจะไปด้วยกัน
ทิ้งคุณผู้ชมไปไม่ได้นะติง แอนทิ้งนะติงได้อ่ะ
อืม เออ
อุ้ย
น้าติงก็เข้าใจน้าติงอะมันคนแก่แล้ว ใครก็จะไปสนใจเอามานี่ดีกว่านี่
เนอะอ่ะไปข่าวแรกเลยค่ะ
นี่นี่นี่ นี่เลยครับคลิปนี้นี่อืม โลกออนไลน์กำลังสนใจคลิปฤาษีกินไฟครับโอ้โห
โอ้โห
นี่นะฮะ
อภินิหารว่ะเนี่ย
มีฤาษีตนหนึ่งครับกำลังกำลังแสดงอภินิหาร
ค่ะ
กินถ่านไฟไม่ใช่ถ่านไฟฉายนะถ่านไฟร้อนๆเนี่ย
ค่ะ
มีพระสงฆ์ที่คอยโฆษณาชักชวนให้ทำบุญครับญาติโยมมาพระนี่กับกันไหล
อืม อืม
ในคลิปเนี่ยเป็นลักษณะอาการกระทำกรรมพิธีครับเป็นพิธีกรรมบางอย่างของฤาษีตนหนึ่งที่กัดกินถ่านไฟที่กำลังลุกโชนมีพระสงฆ์สองรูปไม่รู้พระจริงพระปลอมนะ
เออ
คอยช่วยเหลือโดยพระสงฆ์รูปหนึ่งคอยดูแลถ่านไฟในเตาเนี่ยนะส่วนพระสงฆ์อีกรูปหนึ่งก็ยืนประกาศอขอเชิญญาติโยมพุทธบริษัทนะ
ค่ะ อืม
สองมือลงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามามาทำบุญนี่
ค่ะ
ฤาษีวิชานี้ไม่รู้เอามาจากไหนนะครับ
เขาบอกว่าเคล็ดลับวิชานี้ซื้อกันเป็นล้านเลยนะนะติง
ก่อนนี้นะครับเขาว่ายังไง ล้านบาทเหรอ
อ่าไอการกินถ่านไฟที่ลุกโชนเนี่ย
แล้วขายไหม
ไม่ขายด้วยนะ
น้าติงขายตั้งแต่คนแรกมาขอซื้อแล้ว
<laughs> แสนแรกก็ไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เขาไม่ขายด้วยเพราะว่าเขาจะเก็บไว้แล้วก็บอกว่า
อะไรเนี่ย
หากใครที่อยากจะเช่าเครื่องรางของขลังเนี่ยมาซื้อกับเขาได้แต่ไม่ขายวิชาเออ
แล้วไปกินไฟนะ ไปกินไฟ
เพื่ออะไร
อ่าไอเนี่ยมันเหมือนกับไอ้นี่ไงอับดุล
ค่ะ เออเอ้ย
อ่า อ่าอับดุลแล้วก็เอาเอางูมากัดกับพังพรไง
หญิงรู้จักรู้จัก
อ่า
ชายรู้จักรู้จัก
รู้จัก รู้อ่ารู้เออนั่นแหละ อย่าไปเชื่ออันเนี้ยอุตริแล้วพระสององค์เนี่ยนะถ้ายังทำอยู่นะจะจับสึกไปเลย
ค่ะ จับศึกไปเลยใช่เพราะตอนนี้
เออ เป็นพระเนี่ยควรจะอยู่ในศีลในธรรมไม่ใช่เอามาเรี่ยราย
คนในโลกออนไลน์ก็บอกให้มาตรวจสอบคลิปนี้แล้วก็บุคคลในภาพแล้วนะคะ
ใช
เพื่อ่ที่จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ใช่
เพราะเป็นการหลอกลวงประชาชนนั่นเอง
คือตามหลักแล้วเนี่ยฤาษีเนี่ยคือผู้ถือศีล
อืม
แล้วพระเนี่ยยิ่งกว่านั้นอีก
ค่ะ
แต่พระดันมาเป็นคนรับใช้ฤาษีเออมันตลกไหมล่ะ
เออ อ่ะไปข่าวต่อไปดีกว่าค่ะน้าติงเวลาเราเหลือน้อยเวลาน้าติงก็เหลือน้อยแล้วค่ะ
ใช่ เอ้ยยังอยู่อีกนานแต่ว่าน้าติงอาจจะไม่ได้ประจำการอยู่ที่นี่
นะอ่ะกับบาร์เบอร์เอื้ออาทรค่ะคุณผู้ชมในยุคเศรษฐกิจแพงแบบนี้อะไรที่ถูกๆเนี่ยเราก็ต้อง
อืม น้าติงเนี่ยจัดตัดผมครั้งละร้อยห้าสิบ
ต้องการ อืม
ไอ้ลูกชายน้าติงตัดผมครั้งละพันห้า
โอ้โห
โอ้โหมันจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
นี่วันนี้มีร้อยเดียวตัดได้สี่หัวเลยค่ะ
ใช่
อ่ะไปกันเลยที่จีนนะคะเป็นร้านตัดผมเอื้ออาทรค่ะนะติง
อือหือ อือหือ
ก็เป็นคุณลุงจูฮ่งเฉิงนะคะเขาเป็นช่างตัดผมวัยห้า
จู้ฮองเชิงอืม
สิบห้าปีอ่ะอยู่ที่จีนเขาบอกว่าคิดค่าตัดผมแค่หัวละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
ใครอยากตัดผมตีตั๋วเครื่องบินไปเลย
ใช่ <laughs> แพงกว่าอีก
<laughs> เออ
บ้านเราน่าจะมีแบบนี้นะนะติงในยุคเศรษฐกิจย่ำแย่แบบเนี้ย
มีมี มีก็ตาม สถานที่ตัดผมเนี่ยเขาเรียนตัดผมเขาเรียนฟรีนะไปตัดฟรีนะ
อืม ค่ะ อืม
หรือไม่ก็ตามโรงเรียนที่เขาโอ้ยยังมียังมีอยู่
ค่ะซึ่งคุณลุงจูเนี่ยนะบอกว่าเหตุที่คิดไม่แพงก็มองว่าลูกค้าเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนบ้านกันค่ะนะติงอยากจะมอบความสุขให้กับเพื่อนบ้านหรือลูกค้าด้วยก็เลยไม่อยากจะขึ้นราคาหรือคิดให้มันแพงมากแหมคุณลุงนี่ถือว่าเป็นคนที่รวยน้ำใจจริงๆนะนะติงนะน่าสรรเสริญนะ
ห้าหยวนนะ อืม ใช่ใช่ใช่ ก็ยังคงราคาเอาไว้เนี่ยนะหลายสิบปีมาละ
อืม ค่ะ
ก็อยู่ที่ห้าหยวนหนึ่งหยวนเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่รู้ป่ะ
อืม
ห้าบาท
ค่ะ
ถ้าสองหยวนเนี่ย
อืมหยวนหยวน
ฟรีเออ
<laughs> หยวนหยวน
<laughs> อ่ะ
อ่า
อะไรเนี่ยจะหิวขนาดนั้นนะครับมาดูคลิปนี้ดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
สาวน้อยวัยสี่ขวบแต่งตัวออกจากบ้านอ่ะขึ้นรถเมล์คนเดียวเลย
ไปไหน
เดินทางไปไหนแอนแอนอยากกินสเลอปี้อะสิโอ้โหนี่
เออ เหรอเนี่ยเหรอตัวกระเปียกเล็กเนี่ยนะ
นั่นนะสิแต่งตัวออกมาเลยอ่าแต่ไม่ใช่คนไทยนะไม่ใช่เกิดที่เมืองไทยนะหนูแอนนาเบลอ่า
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แอนนาเบลดอทนะครับไอ้แอนนาเบลเนี่ยแหละดอดขึ้นรถเมล์
นี่ไง ค่ะ
ไปเลยตอนมืดตื้อไม่กลัวด้วยนะ พอดีมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดสิ
นี่ไงจับภาพหนูน้อยเดินเตาะแตะเตาะแตะเข้าไปขึ้นรถเมล์แล้วก็เพื่ออะไรนั่งห้อยขาแล้วก็บอกว่าจะกิน
อื ม
Slurpee จะไปซื้อสเลอปี
ใช่ ร้องเพล้งด้วยนะขอใจแลกเบอร์โทรเลยอ๋อนะ
อุ้ย
อืมก็แอนนาเบลก็ไปถึงร้านนะครับก็ยังไม่ได้ไปถึงแล้วนะเพราะว่ามีการแจ้งเหตุไปก่อนเพราะว่าเอาเด็กตัวนิดเดียวอะอายุสี่ขวบอะ
แหม อืม อืม ค่ะ
เดินทางออกมา
อยู่บนรถ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รถเมล์คนเดียวได้ยังไงตอนตีสามด้วย
คือที่ต่างประเทศเนี่ยเขายิ่งห้ามไม่ให้ ไอการเดินทางคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อยู่บ้านคนเดียวเขาไม่ให้อยู่ต้องมีพี่เลี้ยง
อืม อืมไม่งั้นเด็กอาจจะเป็นอันตรายได้ไปไม่ถึงคุณพ่อคุณแม่มารับซะก่อนนะ
นะอันนี้ก็ต้องจำไว้อ่า อ่าฮ่าฮ่า อันนี้สิแอน
ค่ะ
อันเนี้ย สุดทึ่งจริงๆแม่เนี่ยไปทำอัลตราซาวด์
อืม
ท้อง
อ๋อตั้งครรภ์ไว้อ่ะ
ตั้งครรภ์นะแอนคงไม่มีโอกาสหรอกนะ
ดูถูกว่า
<laughs> เอ้าแอนเคยทำป่ะอัลตราซาวด์อ่ะ
เออ ไม่เคย
เออแม่คนเนี้ยเขาท้องก็
ค่ะ
ก็ลูกอยู่ในครรภ์ใช่ไหมเขาก็ไปทำอัลตราซาวด์ระหว่างทำอัลตราซาวด์
ค่ะ เจออะไรอ่ะ
เขาร้องเพลงอ่า
เหรออ่ะหาก
เขาร้องเพลงสิอ่าไม่ใช่ขอใจ
อืม หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ใช่เพลงนี้เลยปาบปาบเนี่ยแหละ
อ่าแล้วเจอภาพ
มันเป็นความผูกพันระหว่างแม่กับลูกไงไปเจอภาพนี้เลยนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายจังตบมือพันปาบปาบ
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงตบมือพันปาบปาบนี่เห็นไหม
ป้าบป้าบเนี่ยแล้วมันภาพเป็นชัดมากเลยนะนะติง
แม่ร้องแม่ร้องคืออันนี้ถือว่าเป็นความผูกพันระหว่างแม่กับลูกไง
อืม ค่ะ
เพราะนั้นพอแม่ตั้งครรภ์นะพอเราจังหวะดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะนั้นลูกคนนี้เพิ่งอายุสิบสี่สัปดาห์เองนะ
อืม ค่ะ
ร่างกายก็ขยับตบมือไปด้วยนะแต่ก็เป็นเพลงฝรั่งนะแต่ว่าทำนองนี้แหละ
อืม อืม
แอน เขาถึงได้บอกไงเวลาแม่เนี่ยตั้งครรภ์
ค่ะ
เขาให้เปิดเพลงเพราะๆฟังลูกก็จะได้ฟังเพลงแล้วก็คือจิตใจจะได้โอบอ้อมอารีถ้าผู้หญิงคนไหนตั้งครรภ์ใช่ไหมยังกินเหล้าสูบบุหรี่สำมะเลเทมาบางคนยัง
อืม ลูกก็เครียด
ติด ติดซิ่งไงไปร้องพงร้องเพลงไปนู่นนี่นั่นลูกก็จะออกมาเนี่ยมันจะไม่ดี
เออ อืม สุขภาพจิตแย่นะ
อ่า บางคนเนี่ยเขาตั้งครรภ์ปุ๊บนะเขาไปเปิดเพลง
อืม
หมายเป็นเพลงคลาสสิกนะ
อ่า
ลูกออกมานี่โอ้โห
อารมณ์ดีนะ น่ารัก
พูดกันไม่รู้เรื่องเลย <laughs> บางคนเขาเล่านิทาน
ไม่งอแง <laughs> ระดับสูง ค่ะ
บางคนเขาก็ลูบท้องไปเล่านิทานไปคือมันมันไม่ได้ว่าเรื่องนี้มันมีตั้งแต่อดีตแล้ว
อืม ค่ะ
นะว่าว่าอย่าง เวลาที่ แอนคงไม่มีโอกาสอะนะติงว่านะเออไปหาวิธีการตั้งครรภ์มาก่อนดีกว่า
เออ อ่ะเดี๋ยว โอเคโอเค
สอนไปก็เท่านั้นน่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจจะไปหาวิธีการตั้งครรภ์
เดี๋ยวนะติงสอนให้
<laughs> อ้าว ไปข่าวต่อไปก่อนที่จะตั้งครรภ์กันนะติง
อะไร อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หนุ่มจีนคนนี้ค่ะ ผิดหวังในความรักค่ะ คุณผู้ชมก็เลยประชดด้วยการเอาประทัดมาพันตัวเลยนะติง
ประชดเหรอ เออ
หลายแสนดอกทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
ทำไมพันทำไม
ประชดไง
อ๋อขอคืนดีกับแฟน
ใช่ ขอคืนดีแล้วแฟนไม่ไม่สนใจนะติง เอาทำยังไงดีประทัดพันตัว
แฟน มึงมึงจะตายก็ตายไปเลยเอออ้าวมันเป็นเกิดขึ้นยังไงยังไงยังไง
ไม่ได้ช่วยเลย ก็นั่นแหละ ก็เขาคบกันมาแล้วทีนี้แฟนสาวเขาหมดใจกันไงนะติงก็จะเลิกคบ ไอ้เจ้าหนุ่มก็คุ้มคลั่งไงเอาประทัดมาพันเพื่อเป็นการขู่ว่า
อืม
เธอถ้าเธอไม่คืนดีกับฉันนะ เนี่ย ฉันจะจุดประทัดเลย
เออ
ระเบิดฆ่าตัวตายไป
แฟนมันช่วยจุดให้เลยเป็นนติงนติงช่วยจุดให้เลยไอ้นี่ไม่รู้เรื่องแต่มันไม่ตายแล้วนะมันตัวเนื้อตัวจะถลอกปอกเปลือก
เอ อใช่ ต่อชนวนให้ยาว อืม ใช
อัน่ นี้นะติงเตือนเลยนะครับว่า
อืม
เด็กๆเยาวชนคนที่รับฟังข่าวนี้อย่าไปประชดอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะ
อย่า อย่าคิดนิดนึง
คือ
พ่อแม่กว่าจะเลี้ยงขึ้นมาโต
คือเออกว่าจะเลี้ยงมาโตแล้วไม่ไม่มีหัวคิดอายุต้องสามสิบแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
โหยไอ้พวกนี้ต้องเรียกมาตบกะโหลกจริงๆว่ามา
อ่ะ อีกข่าวหนึ่งดีกว่า อยู่ที่จีนเหมือนกันนะติง
อะไรอีก
อ่ะเป็นเหตุการณ์สุดช็อกค่ะ คุณผู้ชมไปเร็วนิดนึงนะ
ฮะทำไม
ก็เป็น เจ้าบ่าวคนหนึ่งคณะติงเขาตกตะลึงในความขี้เร
อืม เอาหน่อยมันถึงว่าความงาม
<laughs> ไม่ใช่ความงามเป็นความขี้เรของเจ้าสาวที่ขี้เรสุดๆอ่ะโคตรขี้เรอ่ะเออ
จริงเหรอ เออเหรอมันขนาดนั้นใช่เหรอ
เออ เขาก็เลยถึงขนาดว่าทนไม่ไหวจนต้องไปกระโดดน้ำตายเลยอ่ะ
อะไรวะ
<laughs>
แล้วตอนจะจีบก็ไม่ได้เห็นกันเหรอ
ไม่เห็นถือเป็นการคลุมถุงชนกันของครอบครัวนี้นะคะแต่ที่มันเสียใจยิ่งกว่านอกจากความขี้เรของเจ้าสาวคนนี้นะ
อ๋อ เอาเอาเอา ทำไมมีผัวแล้ว
คือเจ้าสาวคนนี้ ก็อาจจะผ่านมาบ้างไม่รู้นะคือเจ้าสาวคนนี้มีหนี้ติดตัวมาด้วย
อันนี้แหละที่เหตุที่จะให้
<laughs>
โดดน้ำตายเท่าไหร่
ร้อยล้าน
โอ้ยไอ้โอ้
<laughs>
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละอ่า
นะแต่อย่างไรก็ตามมันก็มีในมุมของผู้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าแหม
เออ
อะไรนะเป็นศัลยกรรมก็ได้เดี๋ยวก็ช่วยได้
อืม อันนั้นติงมากดีกว่า
อ่ะ
สุดทนเหมือนกัน
ทำไม
ฟ้องหย่าไปเลย บ้าเนี่ยมีอะไรชอบเซลฟี่
อ๋อแฟนน้าติงชอบเซลฟี่
ไม่ใช่
อ๋อ
แฟนนติงไม่ยอมไม่ยอมเซลฟี่ พันของใครใครก็หวง
ค่ะ
คือเซลฟี่เนี่ยไม่ว่าแอนแอนคนหนึ่งแหละที่ชอบเซลฟี่ใช่แต่ว่ายายคนเนี้ยนะ
อ่า เซลฟี่น่ารักน่ารักอย่างนี้อ่า
ไอ้ภรรยาของเจ้าอเล็กซานเดอร์เนี่ยนะเป็นชาวยูเครนเนี่ยคือนางแอนนาเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
อายุสามสิบสองปีก็ยังวัยอ้อๆอายุน้อยกว่าแอนอีก
<laughs> เรื่องอายุอย่าพูดทรมานเจ็บปวด
<laughs> คือทนไม่ได้ที่เมียตัวเองเซลฟี่ภาพนูด
อ๋อโชว์นมโชว์ก้น
อ่าไปโชว์ เออโชว์ว่าวิวอ่ะ
อ๋อ เนี่ย
ไอเราจะขอดูตัวเองสินะติงอ่ะถ้าแฟนใช่ไหมเราก็ให้แฟนดูดูกับแฟน
เออ เออ
คือดูกันสองคน
ค่ะ
ไอ้นี่เผื่อแผ่ให้ชาวบ้านดูเนี่ย
โอ้โห
โชว์นู่นโชว์นี่โชว์โอ้
เนี่ยขนาดเนี้ย ถ้าเป็นแฟนน้าติงทนไหวไหม
ทนไม่ไหวเพราะ
เออ
คือนติงเห็นนติงก็ทนไม่ไหว
<laughs> อะไร
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวอืมอืม
นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาใช่ไหมต้องเลิกกันแบบฟ้าผ่าเลย
ก็ต้องเลิกแหละถ้าคุณอยากจะเซลฟี่อย่างนี้คุณอยากจะโชว์อย่างนี้ไปเลยไปโชว์ที่อื่นเลยเพราะว่าเราเราไม่อยากมีแฟนเป็นของสาธารณะ
อืม อืม ใช่ค่ะ อืมโอ้โหคำนี้เจ็บนะคำนี้เจ็บนะ
อ่า ใช่เราอยากจะมีแฟนเป็นของของเรา
ใช่
เออเราถึงได้แต่งงานไงถ้าอยากมีสาธารณะคุณก็แต่งงานกันทั้งหมดทั้งเมืองเลยเออ
เออ เออเนาะก็อย่างว่าแหละเพราะว่าชายหนุ่มคนนี้เขาเป็นถึงนักการเมืองท้องถิ่นด้วยไงก็ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีเป็นธรรมดา
อืม นี่เวลาที่แอนไปไปไปที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ยังมีโปรโมทไงขายของ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะที่นี่ก็จะมีขายของเหมือนกัน
อืม
ที่จีน
ค่ะ
มีไอเดียเด็ดเลยฮะโปรโมทใช้เปล่าอันนี้เอาเปล่า
อันนี้เดี๋ยวเล่นอีกหนึ่งเบรก
เอาตายแล้วนะติงเกินไปนี่
อ้าว น้าติงเห็นไหมไม่ค่อยมาไงลืมแล้วเทปสุดท้ายอีกไม่มีเวลาให้แก้ตัวละ
เดี๋ยวก่อนใครเลี้ยงมาให้นะติงเนี่ย
<laughs> ปิดเบรกแรกดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
จริงหรือเปล่า
อ่ะ
เอาก็นำเลยนะติงอ่ะไม่รู้อ่ะ
<laughs> พาไปดูคลิปน่ารักน่ารักของหนูน้อยคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้านะติงจะมาดูว่าเขาโปรโมทร้านกันยังไงดีกว่า
ไอหิว อ่ะ ไอหิวก็หิวอ่ะไอง่วงก็ง่วงอ่ะไม่รู้จะเลือกอะไรดีก็เลยทำมันสองอย่างพร้อมกันเลยทั้งกินทั้งนอน
เฮ้ยบางคนอีอึด้วยนะ <laughs>
<laughs> อ่ะไปดูคลิปนี้ปิดท้ายเบรกแรกค่ะ
เอาไปดูกันเลยครับ